สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้สมการโจทย์สมการที่อาจารย์ให้มานะครับจำนวน 3 ข้อนะครับ มาดูข้อแรกนะครับ y ลบ y ส่วน 5 บวก 2 เท่ากับ 3 วงเล็บ y ลบ 4 วงเล็บปิดนะครับ มาดูวิธีทำข้อแรกนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ y ส่วน 5 นะครับ บวกด้วย 2 นะครับ ก็จะได้ ก็จะแสดงวิธีคิดแบบนี้นะครับ ก็ 3 คูณในวงเล็บนะครับ 3 คือตัวคูณนะครับ ก็คือคูณในวงเล็บทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 3y ลบด้วย 12 นะครับ เราก็ทำวิธีสลับฝั่งนะครับ ก็คือ y ส่วนด้วย 5 นะครับ ลบด้วย 3y นะครับ การย้ายฝั่งก็คือการเปลี่ยนตัวเครื่องหมายด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับลบ 12 ลบด้วย 2 นะครับคำตอบก็จะเป็นลบ 14 y ส่วน 5 ลบด้วย 3y นะครับ แล้วเราก็ย้ายตัวส่วนนะครับ ตัว 5 นะครับ มันคือการหารนะครับ ก็จะเป็น y ลบด้วย 3y เท่ากับลบ 14 คูณด้วย 5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ y ลบ y นะครับ y ตัวแรกมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ 1y ก็จะเป็นลบ 2y ลบ แล้วก็ตั้งลบ 14 คูณด้วย 5 นะครับ ก็จะเป็นลบ 70 นะครับ แล้วก็ด้านหน้ามันยังเป็นลบ 2y อยู่นะครับ เราก็ย้ายลบ 2y ไปเป็นหารนะครับ เนื่องจากลบ 2y มันคูณอยู่กับ y นะครับ ตัวมันติดกัน ก็จะกลายเป็น y เท่ากับลบ 70 ส่วนด้วยลบ 2 นะครับ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ7ลบ 70 กับลบ 2 นะครับ ลบเจอลบนะครับ ก็จะกลายเป็นบวกนะครับ กลายเป็นลบ 30 นะครับ เฮ้ยกลายเป็นบวก 35 นะครับคำตอบข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ2ส่วน7วงเล็บ 5x บวก 4 วงเล็บปิด เท่ากับ1ส่วน2วงเล็บ 3x ลบ 4 วงเล็บปิดบวก 1 ก็จะได้วิธีการคิดแบบนี้นะครับ ก็ตอนแรกนะครับ เรามีเศษและส่วนนะครับ เราก็ย้ายคู่นี้ครับ 2 ไปคูณกับตัวบนนะครับ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ 7 ก็จะคูณกับตัวนี้นะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 4 วงเล็บ 5x บวก 4 วงเล็บปิด เท่ากับ 7 วงเล็บ 3x ลบ 4 วงเล็บบวก 1 นะครับ ก็ทำวิธีเดิมนะครับ ก็คือการคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะได้เป็น 20x บวกด้วย 16 นะครับ เท่ากับ 21x ลบด้วย 28 ใส่วงเล็บนะครับ บวกด้วย 1 นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็สลับฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็น 20x ลบนะครับ 21x เท่ากับ วงเล็บลบ 28 วงเล็บปิดบวกด้วย 1 แล้วก็ลบด้วย 16 นะครับ ก็คิดแบบเดิมนะครับ ก็เอา x ลบ x นะครับ ก็ได้เป็นลบ x นะครับ ก็คือลบ x ก็คือลบ 1x นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น 28 บวกลบ 28 บวกด้วย 1 แล้วก็ลบด้วย 16 นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ 43 นะครับ แล้วก็ตัว x ยังติดลบอยู่นะครับ เราก็ย้ายครับ x เท่ากับลบ 43 ส่วนด้วยลบ 1 นะครับ มันยังเป็นลบอยู่นะครับ เราก็ทำเป็นจำนวนเต็มนะครับ เต็มบวก เราก็จะได้เป็นบวก 43 นะครับ ลบลบเจอกัน ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์ข้อที่ 3 1 ส่วน 5 วงเล็บ 3s บวก 4 วงเล็บเท่ากับ 1 ส่วน 3 วงเล็บ 2s บวกลบด้วย 8 วงเล็บปิดนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับทำเหมือนเดิมครับ คูณเข้าไปครับ สลับฝั่งก่อนครับ ก็จะได้เป็น 3 วงเล็บ 3s บวก 4 วงเล็บ เท่ากับ 5 วงเล็บ 2s ลบ 8 วงเล็บ ก็คูณเหมือนเดิมนะครับ คูณเข้าไปในวงเล็บ ก็ได้เป็น 9s บวกด้วย <coughs> 12 ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น 10s ลบด้วย 40 นะครับ ก็สลับฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น 9s ลบด้วย 10s อีกฝั่งก็จะเป็น ลบ40ลบด้วย12นะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับลบ s นะครับ เพราะว่า9ลบ10 9มันน้อยกว่าก็จะกลายเป็นลบ1นะครับ กลายเป็นลบ 1s ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ52นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ s ย้ายค่าลบเป็น52ส่วนด้วย1ลบ1นะครับ แล้วเราก็ทำเป็นเต็มบวกนะครับ ลบเจอลบนะครับ เป็นบวก ก็จะกลายเป็น52นะครับคำตอบข้อที่3นะครับ เสร็จแล้วครับ ครับ